สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel นะคะ วันนี้ก็น้องเงินก็เลิกจากที่ทำงานแล้วก็รีบมาทำคลิปนะคะทุกคน เพราะว่ามื้อเช้านี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะ ก็รีบไปทำงานตั้งแต่เช้าเลย ก็ไม่มีเวลาอัดคลิปเนาะ วันนี้น้องเงินก็รีบกลับมาทำเลยนะ พี่ๆเพื่อนๆก็คิดถึงเหมือนกันนะ น้องเงินกลับมาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเงินด้วยนะ เมื่อวานนี้น้องเงินก็คือพูดไปว่าความลำบากนะคะ วันนี้น้องเงินก็จะมาต่อคลิปที่ 3 นะคะทุกคน ก็ก่อนอื่นหมดเนาะ ย้อนไปในปี 56 นะคะ ว่าน้องเงินมาเจอกับคุณนายได้ยังไง ที่มาที่ไปน้องเงินจะมาเล่าในวันนี้เนาะ ก็เป็นคลิปนี้กับคลิปที่ 3 นะคะทุกคน ก็คือตอนแรกอะน้องเงินตัดสินใจจากประเทศลาวมากรุงเทพเนาะ น้องเงินก็ไม่ได้คิด ไม่ได้ฝันว่าน้องเงินจะมาเจอคุณนายนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมีเพื่อนหาให้ เพื่อนน่ะเขาหางานให้อยู่แล้ว และทีนี้น้องเงินก็ตัดสินใจเข้ามาในกรุงเทพเนาะ พอเข้ามาถึงปุ๊บ ก็แบบว่าเขาก็เห็นน้องเงินตัวเล็ก แล้วก็น้องเงินก็พูดภาษาไทยไม่ได้เนาะตอนนั้น เพราะว่าน้องเงินก็ไม่เคยมาทำงานเลย ก็ไม่เคยมีประสบการณ์เลยอะนะ เขาก็เลยแบบตัดเข้ามาในกรุงเทพปุ๊บ ทีนี้เขาก็รู้ว่าน้องเงินพูดไทยไม่ได้ แล้วก็ตัวเล็ก เขาก็ไม่เอาเนาะ เขาก็ปฏิเสธ แล้วก็บังเอิญลูกสาวคุณนายเนี่ยอยู่ที่นั่นพอดี ลูกสาวคุณนายก็กลับมาจากที่ทำงานค่ะทุกคน แต่ทีนี้ก็เห็นน้องเงินน่ะอยู่ในร้านเสริมสวย ก็มีแบบคนที่เขามาทำผมทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็พูดว่า นี่เด็กคนลาวเขามาแล้วก็แบบตกงานไม่มีใครเอาอย่างเนี้ย และทีนี้ลูกสาวคุณนายก็เห็นหนู เขาก็เลยโทรมาหาแม่เขาเนาะ โทรมาหาแม่เขาว่า มีเด็กคนลาวคนนึงเขามาทำงานในกรุงเทพ และทีนี้ก็เขาไม่เอา เขาบอกว่ามันตัวเล็ก เขาบอกอะ เขาก็เลยไม่เอา พูดภาษาไทยไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็เลย คุณนายก็เลยบอกลูกสาวว่าไม่เป็นไร ทำงานไม่เป็น ตัวเล็กก็ไม่เป็นไร เอามา เขาบอกว่าเขาจะเอาหนูน่ะมาเลี้ยง เขาไม่ได้คิดว่าจะเอาหนูมาทำงาน เขาบอกว่าจะเอามาเลี้ยง เอาให้มันโต มันโตแล้วค่อยสอนงาน ตอนนั้นนะ โอ้ย น้องเงินก็แบบร้องห่มร้องไห้ แบบมีเพื่อนเขาให้กินข้าว น้องเงินก็ไม่กินนะคะ มันกินไม่ลงเนาะ มาถึงปุ๊บก็ปฏิเสธปั๊บเนี่ย น้องเงินก็คิดว่าไม่รู้น้องเงินจะไปอยู่ที่ไหน ไปนอนที่ไหนเนาะ แต่จริงๆอ่ะ เพื่อนที่เขาเอามานะ เขาก็ไม่ได้ทิ้งหรอก เขาก็ขายกับข้าวนะนะทุกคน เขาก็ยังไม่มีเวลามารับหนูอ่ะ เขาก็เลยฝากไว้ในร้านเสริมสวยก่อน แต่น้องเงินก็ร้องห่มร้องไห้ ข้าวก็ไม่กิน น้องเงินบอกว่า น้องเงินก็พูดว่าแบบอะไรนะ แบบงานอะไรก็ได้ หนูทำหมด น้องเงินก็ว่าอย่างซี้ แบบทำอะไรก็ได้ ขอแค่มีที่นอน มีข้าวกิน น้องเงินก็พูดอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็คุณนายก็ ลูกสาวคุณนายก็โทรมาหาคุณนาย คุณนายก็ตัดสินใจแล้วก็รับหนูมาจากวันนั้น หนูก็อยู่ตั้งแต่วันนั้นก็ถึงวันนี้ สำหรับคลิปนี้กะ สำหรับ EP 3 นะคะ ก็ยังไม่ทันจบนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากจะให้หนูต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ เดี๋ยวน้องเงินจะมาต่อใน EP ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่คอยสนับสนุนหรือคอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจน้องเงินมาตลอดนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปน้องเงินก็จะมาต่อให้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวไปทำการบ้านก่อน ก็คือเวลาน้องเงินจะเอาประสบการณ์ตัวเองมาพูด น้องเงินก็ต้องจดใส่กระดาษเนาะ เดี๋ยวน้องเงินมาจด แล้วน้องเงินก็ค่อยมาทำคลิปนะ สำหรับคลิปนี้น้องเงินก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แบ่งปันความรู้หรือประสบการณ์ให้ทุกเพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องเงินกะสิขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย